ตัวฉันในวัยเด็กก็ได้ตั้งคำถามคำถามหนึ่ง ทำไมสังคมถึงเป็นแบบนั้นได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นคำถามที่เล็กน้อย แต่ยิ่งเวลาผ่านไป ผมกลับกระหายในคำตอบนั้นมากขึ้น มากขึ้น และก็มากขึ้น ผมก็ได้คำตอบของคำถามนั้นมา ที่เฟรนคราฟไฮสคูล
ว่าไงครับ
ว่าไงน้อง
อันนี้ใครเนี่ย
ไม่รู้ ไปทำความรู้จักกับเขาดิ
สวัสดีครับ
ว่าไงครับคุณชื่ออะไรครับเนี่ย
นายนายเป็นใคร ฉันชื่อฉันชื่อเอ่อไฟโอ้โห
อ๋อผมชื่อเลิฟนะครับมาใหม่อยู่ห้อง
นาย
เอ
ห้องห้องเอ
เดี๋ยวผมมาก่อนนะครับผมขอไปคุยกับลูกน้องผมก่อนฮัลโหลครับพวกคุณกลับไปกันก่อนเลยนะครับไม่ต้องห่วงผมเอารถกลับไปด้วยเอาคันนี้กลับไปด้วยนะครับโอเคแย่
หันไปทางไหน อะไรนะ เงินนี่หว่า ฉันน่ะชอบเด็กอย่างนี้
ผมคุยกับลูกน้องผมเสร็จแล้ว
นายยังไม่ทำอะไรฉันใช่ไหมฉันกลัวเหลือเกิน
อ๋อ ไม่เป็นไรครับตอนนี้ผมสั่ง sniper เอามือเอาเอาเอาปืนลงแล้วครับไม่ต้องห่วง
เฮ้ยจาน
อันนี้อาจารย์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ผมต้องทำอะไรมั่งล่ะครับ
เออมาแล้วเหรออันนี้คือไงมาวันแรก
ใช่ครับมาวันแรกเมื่อวานมาไม่ได้เมื่อวานวันหยุด
อ๋อโอเอาโอเคโอเคเอางี้ไฟ
ครับ
อ่ะอยู่ห้อง A ใช่ไหม
ใช่ครับ
ชื่อเลิฟ
ใช่ครับ
โอเคเอางี้ไฟฝากดูแลเลิฟเลยนะ
อ่ะอ้าวผมอยู่ห้อง บี นะ
เอาไม่ได้เหรอโรงเรียนเดียวกัน
อ๋อได้ได้ได้
เดี๋ยวอาจารย์ไปเตรียมสอนนักเรียนอยู่นะแต่สอนห้องเองก็แหละไม่ต้องห่วงแต่ฝากดูแลหน่อย
แล้วแล้วต้องเจออาจารย์ตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวเขาว่ากันอีกที
เฮ้ยลืม
เดี๋ยวอาจารย์ประกาศอีกที
ลืมลืมลืม
เอ้ยไม่เป็นไร
มันคืออะไรเหรอครับท่าเมื่อกี้
นายนายต้องดับเบนะไม่งั้นเขาจะเอา Attack หก Speed สองมามาฟาด
มันมันคืออะไรเหรอครับ
จะเอาไว้เวลาเจออาจารย์ไหนให้ทำท่าเมื่อกี้
อ๋อโอเคครับ
ไฟสอนเขาด้วยไม่งั้นเธอจะโดนไอ้สิ่งนี้
เอ่อมันคืออะไรเหรอครับ
แอค Attack หก Speed สอง
รู้แค่นี้ก่อน
โอเคครับ
เอ๊ะนายแสงอะไรเมื่อกี้
อ๋อ sniper ครับสงสัยจะเป็นแสงจากเลนกล้อง
โอ้จาน
เออเอ้ยไม่เป็นไรหรอกไม่ทำอะไรหรอกฝากจัดการด้วยกันไว้
นายมาได้ยังไงเนี่ยโรงเรียนเนี่ย
อ๋อพอดีพอผมส่งมาให้เรียนบอกว่าให้ใช้ชีวิตในโรงเรียน
คนรวยอย่างนายนี่นะ
ใช่แล้วครับคุณพูดดีนะครับเนี่ยเอาไปสองร้อย
โอ้ยเฮ้ยไม่เป็นไร
เอาเอาโอเคครับ
ฉันไม่ค่อยจำเป็นต้องใช้
แต่ข้างนอกใช้นะครับข้างนอกใช้เยอะมากเลยผมซื้อได้ทุกอย่างเลย
เหรอนี่นี่นายมาจากประเทศอะไร
ผมมาจากดูไบ
โอ
ผมเป็น้ลูกครึ่งอีสาน
ดูไบ ดูไบมีอีสานด้วยเหรอ
อ๋อพ่อพ่อกับแม่ผมมาเจอที่ประเทศไทย
นายจะไม่สั่งลูกน้องยิงฉันใช่ไหม
ไม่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 ครับลูกน้องตอนนี้ลูกน้องอยู่ในหูผมเนี่ยครับผมสั่งเขาอยู่บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องยิง
นายนี่อันตรายมากเลยนะ
โอ้ผมไม่อันตรายหรอกแต่ลูกน้องผมอันตรายมาก
นายเข้าห้อง เอ ได้ไงเนี่ย
อ่าพอดีผมใช้เงินนิดหน่อย
ฉันไม่น่าถามเลย
อ้าวที่นี่ไม่ใช้เงินเหรอครับ ผมนึกว่าใช้เงินกันอย่างเดียว
เออมันก็ใช้อะแต่ฉันไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมเลี้ยงคุณเองด้วยสเต็กเนื้อวากิว เอฟ ไว
ฉันเกรงใจนายมากเลยนะ
โอ้ไม่ไม่ต้องเกรงใจ เรารู้จักกันแล้ว คุณเป็นคนแนะนำทางเดินให้ผมเองเนี่ย เราก็รู้จักกันแล้วครับ
เออเดี๋ยวนะฮัลโหลพวกเธอ
ด้านหน้าเนี่ยวิ่งไปตรงนั้นอะตรงแม่น้ำฝั่งนู้นอะ
พวกพวกเธออยู่ห้อง A กันหรือเปล่าใคร
ใช่
อ่ะใช่ใช่ใช่
ฉันอยู่ห้อง A
อ่าฝากสุลต่านที่ชื่อเลิฟเป็นนักเรียนใหม่อยู่ห้องห้อง A อะไปไปเรียนด้วยได้ไหม
อืมอืม
เออได้ได้ได้สิ มาดิ
เอาเราจะไม่ได้ไปด้วยกันหรอครับ
เออฉันอยู่ห้อง B อ่ะเดี๋ยว
อ้า
นายเรียนเสร็จค่อยมาหาที่หอ
เดี๋ยวผมใช้เงินซื้อคนตัวคุณก็ได้ครับ
ตื่นเช้าจัง
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคครับ
มันแค่เรียนเฉยๆเรียน
แล้วเราจะไปกันหรือยังอ่ะ
เอออืมอืมไปสิ
โอเค
ครับ
งั้นนำไปหน่อยนะ
นายนี่เด็กใหม่เหรอ
ใช่ครับ อยู่ห้องอะไรครับเนี่ย
อยู่อยู่ห้องบีครับผม
อ๋อไม่มีใครอยู่ห้องเอกับผมเลยล่ะ
ตามเรามาได้เลยนะ
โอเคครับบ๊ายบายเจอกันครับ
โอเคโอเครวมตัวเพื่อนให้เยอะที่สุดนะ เพราะว่าเดี๋ยวสองทุ่มเอ่อเราจะต้องมีการเดินทางแบบพลิกแพลงกันนิดนึง
ยังไงเหรอคะอาจารย์
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะสอนเรื่องเกี่ยวกับการเดินเรือนะจ๊ะ
เดินเรือเลยเหรอครับอาจารย์
ใช่ใช่
เดินเรือเลยเหรอคะ
ใช่ไม่มีไม่มีเสื้อชูชีพไม่มีอะไรที่ปลอดภัยตายแล้วตายเลย
พวกผมเหรอครับ
อาจารย์มันมันเกินไปไหมคะคือมันอันตรายมากเลยนะคะ
อ่ะไม่ไม่ไม่ถ้าพวกเธอตายก็เรื่องของพวกเธอไงไม่ได้เกี่ยวกับอาจารย์ ก็คือต้องฟังอาจารย์
ต้องมีค่าประกันค่า
โรงเรียนนี่อันตรายจังเลย
อ๋ออันนั้นโรงเรียนจ่ายไม่ได้เกี่ยวกับอาจารย์
เออไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจ่ายให้ก็ได้
เลยนะคะอาจารย์
เออนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยว
มากเลยนะ
รอเพื่อนรอเพื่อนเพราะว่าเดี๋ยวอ่านี่ก็น่าจะเป็นคาบแรกที่ห้อง A ได้เรียนกัน วันนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนได้ทำอะไรสนุกสนุกๆเดี๋ยวไปรีบไปตามเพื่อนมา เดี๋ยวสองทุ่มจะได้แบบ
ของอาจารย์นี่คือยังไงเหรอครับ
ตาย
หนูขอนั่งดูเพื่อนพายเรือได้ไหมคะ
รอเล่นรอเล่นรีบไปตามเพื่อนมารีบไปตามเพื่อนมาเร็วๆเฮ้ยตรงนั้นอะห้องเอหรือเปล่า
โอ้อาจารย์น่ากลัวจังเลย
ห้องเอไปรวมตัวเร็วใครอยู่ก็ได้คะแนน เพราะอาจารย์มีการเก็บคะแนนอยู่แล้วเนาะโอเค
ครับอาจารย์
เอาใจเย็นสิเหลืออีกต้องสองนาทีให้โอกาส
แล้วผม ซื้อคะแนนได้ไหมครับ
อ่ะ
โอ้โหรวยนะเนี่ยนายคนนี้เนี่ย
ชื่อใครเนี่ยชื่ออะไรนะ
อ่ะชื่อเริ่ม
ไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อน
อ่ามาใหม่ครับมาจากดูไบ
มาจากดูไบ
ใช่แล้วครับ
โอ้นักเรียนใหม่อ๋อแต่ว่าอยู่ห้อง A ใช่ไหมทำไมนักเรียนใหม่ถึงได้เข้าห้อง A ปกติอยู่ B ไม่ใช่เหรอ
เขาอาจจะเล่น
น่าจะมีความสามารถ
เออเขาอาจจะเรียนเรียนเรียนดีนะก็ได้นะคะ
อ๋อ
พอผมจ่ายเงินให้ครับ
โอ้โหไม่ปกติเขาไม่บอก <laughs> ปกติก็ได้เข้าห้อง A เนี่ยเออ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 โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออเออต้อนต้อนรับเพื่อนใหม่ด้วยละกันเด็กห้อง A เนาะเออ
ยินดีที่ได้รู้จักนะ นายเลิฟใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ฉันชื่อปา
โอ้เป็นคนดีจังเลยครับ
ทำไมจะพูดสำเนียงเขา
โอ้โอ้ยินดีที่รู้จักนะเราชื่อไอ้
โอ้โอ้โอเคครับเอาไม่เป็นไรครับเอาเบอร์เกอร์ไปพอ
อ้าวแล้วทำไมคนนี้ได้สตาร์อ้าวแล้วเขาก็ได้
เกลียดว่าคนรวยตายนี่ปกติเขาเผากันยังไงคะ
อ่าเอาฟังทองก่อนครับ
อ๋ออ๋อฟังทองโอเคเออโอเคงั้นแผนวันนี้ล่มเรือ
เฮ้ย
อะไรนะครับ
อ๋อเราเล่นไม่มีอะไรงั้นเรามาเริ่มกันเลยเนาะวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมง่ายๆอ่าอย่างห้อง บี เนี่ยอาจารย์ให้แข่งกันตกปลาแต่ว่าวันนี้เนี่ยอาจารย์จะให้ทุกคนแข่งเรือ
เรียบร้อย
แข่งเรือมันมัน
ใช่
แบบตกตกปลานี่มันดู soft กว่าแข่งเรือเลยนะคะเนี่ย
อ๋อไม่อาจารย์เห็นเราเป็นเด็กห้อง A ไงก็อาจจะเก่งกว่าเออก็อาจจะเก่งกว่าเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวอาจารย์จะแจกเรือเรียงคนอ่ะลุกขึ้นมาแล้วก็เรียงแถวมาเลยจ้ะ
โอ้โห
ครับอาจารย์
แจกแจกเรือ
ถ้าหนูตายแล้วใครรับผิดชอบเนี่ย
ขอบคุณครับทำดีมากครับอาจารย์
โอ้
พ่อเคยสอนขับเรืออยู่ค่ะ
ห้ามลงจากเรือ
ทีหนึ่ง
อ่า
ทีหนึ่ง
นายนายนายลงน้ำนายลงน้ำ
อ้าวเขาบอกว่าห้ามลงจากเรือ
ไปไปลงลงไปน้ำอาจารย์ไปแล้วนะอาจารย์ไปแล้วนะ
ไปเป็นนายจ้า
ไปไหนไปทางไหนแล้วครับตรงไปแล้วโอเค
น้ำลึก
จานครับเรือมันหมุนเองครับจานเรือมันไม่หมุนไม่หยุดเลย
ขึ้นขึ้นมาได้แล้วขึ้นมาได้แล้วขึ้นมาได้แล้วอาจารย์คะเศรษฐีแล้ว
เอ้ยนายผมจมน้ำ
แข็งมากโอ้แข็งแรงว่ะ
อ๋อโอเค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 อ่าเด็กห้องเอ มามามาฟังอาจารย์ให้ดีคือทุกคนเห็นทุ่นไกลๆนู่นไหม
ไม่เห็นครับ
เห็นค่ะ
อ๋อเห็นเนาะโอเคมีคนไม่เห็นอยู่คนหนึ่งปล่อยเข้าไป
ไอ้วายน้ำลงไปแล้ว
อ่าอ่าอ่านู่นน่ะทุ่นทุ่นสีเหลืองขาวนั่นน่ะที่มันสภาพเหมือนการชูนิ้วกลางอยู่ตรงนั้นน่ะอ่าอ่าโดดลงไปแต่อาจารย์ไม่ช่วยนะ
อ่ะ
ได้แล้วครับอาจารย์ผมว่ายน้ำไม่เป็น ผมว่ายน้ำไม่เป็นช่วยผมด้วย
แต่ไม่เป็นไรนะ
สร้างเรื่องจังเลยเนี่ยฮะ
ไม่ไม่ไม่แต่จริงแต่จริงๆไม่เป็นไรนะปกติถ้า
เอา
เขาบอกว่าถ้าคนรวยตายเขาจะถูกฝังด้วยทองอะไรเงี้ยอาจารย์อยากได้ทองมากเลยแบบจริงๆปล่อยเขาตายก็ได้นะพี่นะคือวันนี้เนี่ยอาจารย์จะให้เด็กทุกคนแข่งพายเรือ โอเคนะเพราะฉะนั้นคือวันนี้ใครที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยก็จะได้คะแนนเต็มในวันนี้ไปส่วนคนที่เหลือไม่เป็นไรมาเช็คชื่อก็โดยใจเย็นใจเย็นใจเย็นส่วนคนที่เหลือเนี่ยไม่เป็นไรแค่มาเช็คชื่อก็ได้คะแนนเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้คะแนนเยอะเท่าคนที่พายเรือเก่งเนาะโอเคงั้นเริ่มกันเลยละกันสาม สอง หนึ่งไปเลย ฟิลมันขี้โกงนี่หว่า
มากเลย
โอเค
มาถึงก่อนก็คือชนะใช่ไหมคะ
พร้อมนะสามสองหนึ่งไป ใครมีธนูแอบยิงเรือเฟียวดิ
อ๋อผมผมมีผมมี sniper อยู่บนเขาครับอาจารย์
ไม่ได้เหรอ
ได้ไหม
อ๋ออ๋อไม่ได้
อาจารย์ครับผมมี sniper อยู่บนเขาให้ผมยิงเขาเลยไหมครับ
ไม่ไม่เกลียดอะ งานพร้อมนะ
สู้ๆนะไอ้
standy งงมาก standby สามสองหนึ่งไป
ออกทะเล
เอ้ย
ชอบเวลาแข่งแบบนี้จังเลยอ่ะอยากรู้จังว่าจะมีใครจมน้ำตายไหม โอเค เดี๋ยวก็ยังชนะ เหลือใครบ้าง
เหลือผม
โอเคเอาเลย
อ่าตั้งใจเล่นเลยนะครับไม่ต้องกลัวเรื่อง snipe ยิง
แพ้ไปเลยได้ได้ครับ
เออเออเออโอเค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 ไปเพราะคนที่อยู่ในเรือสามสองหนึ่งไป
อ๋อนอนเร็วจังเลย เออแข่งยังไงต้องวนกี่รอบเนี่ยวนสองรอบละ โอ้ย อ่าจานครับต้องเข้าทางไหนครับจาน
ฝากอาจารย์ฝากไปดูเพื่อนที่ห้อง
จานต้องเข้าทางไหนครับจาน
อ๋อโอเคโอเค โอเคโอเค อ่าโอเคอ่ะใครแพ้ใครชนะเนี่ย อ๋อเหนือเนาะเหนือชนะโอเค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 อ่ะน่าจะเหลืออีกคนนึงเนาะ อ่ะ <laughs> งงมากโอเค
เอ้ยมึงอย่าไปตกน้ำกลางทางนะเว้ย
ผมชนะนะ
สองหนึ่งไป
พายเรือเล่นเนาะ
ไปเร็วไปเร็ว
แพ้เลย
ไม่เข้า
อ้าว
น่าเกลียด น่า น่าเกลียดว่าหักคะแนนดีเนี่ย
โอ้นายเก่งมากเลยเอานมไปกิน
ก็วันนี้เนี่ยก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกันกับภาระคาบแรกเนาะคือคาบแรกก็ยังไม่ได้มีอะไรมากเนาะแต่ว่าที่เหลือเนี่ยก็